สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับ วันนี้พามาเยือนถิ่นอ่าวไทย ตำบลบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรสาคร ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสาม ไร่ หนึ่ง งานกับอีก หกสิบเจ็ด ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะครับและที่สำคัญนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับใครอยากจะซื้อยกแปลงนะครับในราคาเหมารวมนะครับ เก้าล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นราคานี้รวมทั้งค่าใช้จ่ายในวันโอนเสร็จสรรพเรียบร้อยหรือว่านะครับใครนะครับที่อยากจะขอแบ่งซื้อนะครับเจ้าของยินดีที่จะแบ่งขายด้วยนะครับผมโดยที่เริ่มต้นนะครับขอขั้นต่ำที่สองไร่แต่ราคาจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมก็คือราคาไร่ละ หกแสน บาทถ้วนๆครับ ที่สำคัญนะครับมีคนสงสัยว่าแบ่งซื้อแล้วเรื่องของทางเข้านะครับจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับแปลงนี้ครับด้วยความที่ว่ารูปนะครับหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับติดกับถนนทางสาธารณะทางด้านนี้ใช่ไหมครับผมทางด้านเนี่ยจะเป็นด้านทิศตะวันตกเขาจะเปิดทางนะครับทางด้านทิศใต้นะครับเปิดทางกว้างนะครับเป็นทางสาธารณะนะครับถึงสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะถมทางขึ้นไปแล้วก็จะเดินไฟฟ้าเดินน้ำประปาเข้าไปให้ยังในแปลงนะครับผมเพราะฉะนั้นครับใครที่แบ่งซื้อเนี่ยขั้นต่ำสองไร่ราคาไร่ละ หกแสน นะครับผมสำหรับที่ดินแบบนี้นะครับที่คุณมองเห็นเป็นนาเกลือนี้นะครับผมเป็นชาวนาเกลือนะครับก็สามารถที่จะมาอยู่ได้หรือว่าใครนะครับที่มีไอเดียนะครับอยากจะสร้างเป็นโฮมสเตย์นะครับผมที่นี่ก็ถือว่าเหมาะมากๆนะครับซื้อเหมายกแปลงเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาทำเป็นที่พักสไตล์แบบว่ายกพื้นสูงนะครับเป็นลักษณะบ้านไม้มีเสาสูงๆไปเลยนะครับแล้วก็ถมเป็นบางส่วนหรือแม้กระทั่งจะทำสะพานนะครับเป็นสะพานเอ่อเป็นสะพานทอดเดินนะครับเอ่อกลางนาเกลือนะครับผมก็ถือว่าเป็นแบบชีวิต slow life นะครับผมชาวบ้านแถวนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะทำอาชีพเนี่ยเป็นชาวนาชาวนาเกลือนะครับแล้วก็ชาวประมงเล็กๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับของดังของเขาเนี่ยอีกอันหนึ่งก็เลยก็จะเป็นกะปิครับผมไปเอากุ้งนะครับตัวเล็กๆเนี่ยเอามาทำเป็นกะปินะครับแล้วก็ขายนะครับผมแล้วก็ที่เนี่ยครับจุดเด่นเนี่ยอยู่ใกล้กับอ่าวไทยใช่ไหมครับมีปลาเยอะนะครับร้านอาหงอาหารนะครับใกล้ๆแถวนี้นะครับมีเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นร้านเจ้าพระยานะครับแล้วก็เป็นร้านใกล้ๆกับแม่น้ำท่าจีนนะครับผมอาจจะอยู่ละแวกแถวๆนี้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับจากทางที่เดินอยู่นะครับเป็นทาง ถนนคอนกรีตนะครับที่เป็นทางเท้าหรือทางมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านแถวนี้ที่เขาใช้ไปนะเอ่อใช้กันนะครับ ข้างในนู้นนะครับก็จะมีบ้านของชาวบ้านอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตามทางนะครับจะเห็นว่ามีสายไฟฟ้าเดินนะครับผมน้ำประปาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเข้ามาได้นะครับ ไฟทางแถวนี้ก็มีด้วยเดี๋ยวเดินไปถึงปุ๊บแล้วก็จะเห็นเลยนะครับผมระยะทางนะครับห่างจากกรุงเทพเนี่ยเพียงแค่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วเราวิ่งมาตามถนนพระรามสองนะครับผมจากถนนพระรามสองเนี่ยเข้ามาเนี่ย ถึงแปลงนี้ประมาณราวๆทั้งหมด สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็วิ่งตามเส้นถนนนะครับทางหลวงชนบท สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับก็จะใกล้ถึงกับแปลงที่ดินของเราแล้วของเราอ่ะจะอยู่ห่างจากถนนทางหลวงชนบท สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น แล้วก็เข้าเลี้ยวเข้ามาตามซอยถนนลาดยางนะครับเพียงแค่ อีก สามร้อย เมตรนะครับผมพอสิ้นสุดถนนลาดยางเสร็จปุ๊บเราก็เดินข้ามสะพานมานิดนึงนะครับผมก็สามารถจะมาถึงกับที่ดินแปลงนี้ได้แล้วนะครับ ที่แปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับคนนะครับที่อยากจะใช้ชีวิตแบบสงบนะครับ slow life นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบวิถีธรรมชาติตาม ชาวบ้านแถวนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ทำเป็นชาวประมงเล็กๆเป็นชาวนาเกลือนะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ชีวิตแบบเนี้ยที่เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับแล้วก็แม้กระทั่งจะทำรีสอร์ทที่พักนะครับเป็นไอเดียยกยกพื้นสูงๆอย่างเงี้ยครับก็จะได้ชีวิตแบบสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับส่วนในเรื่องของที่คนสงสัยว่าที่นี่น้ำท่วมหรือเปล่านะครับไม่ต้องห่วงเลยครับที่นี่ครับน้ำเยอะครับแต่ว่าน้ำเยอะเนี่ยก็จะเป็นระดับแบบน้ำขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะว่าที่นี่ครับอยู่ในใกล้อยู่ในโซนที่ใกล้กับทะเลอ่าวไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวน้ำมาเสร็จปุ๊บขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ลงไปตามธรรมชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นครับเวลาที่เรามาทำบ้านพักโฮมสเตย์นะครับจะมีระดับของความเป็นธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับให้เราได้สัมผัสนะครับซ่อนอยู่ในนี้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง เจ็ดสิบ เมตรครับ ส่วนความลึกลึกอยู่ประมาณราวๆ ห้าร้อย เมตรครับ สำหรับคนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถโทรติดต่อหาเจ้าของเขาได้โดยตรงเลยนะครับคุณยู่อีครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า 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 แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับติดตามรับชมข่าวสารต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับกดกระดิ่งนะครับไว้แจ้งเตือนนะครับกด subscribe ติดตามช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลากันแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย อันนี้เราติดตามกันครับปลายที่นะครับโอ้ยยาวมากขออนุญาตปักหมุดนะครับ